ได้พี่กฟผ.นำมาเป็นครูสอนจากพี่อ่ะไม่มีความรู้เลยเรื่องพวกนี้สุดท้ายก็เลยมาเป็นที่บ้านปลาธนาคารปู ปี สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า พื้นที่แห่งนี้เป็นที่รองรับคณะท่องเที่ยวและชาวบ้านจะมีภูมิปัญญาชาวบ้านจะขายอาหารขายทุกอย่างในพื้นที่ตรงนี้รถร้อยกว่าคันไม่มีที่จอดเพราะตรงนี้เป็นแหล่งดูโลมาอิรวดีพอปีห้าสิบปุ๊บโลมาไม่เข้าพื้นดินเสียปูแสมก็หายไปหนึ่งเกิดจากน้ำนิ่งน้ำทามน้ำเสียและชุมชนที่อยู่บริเวณแม่น้ำบางปะกงอุตสาหกรรมส่วนหนึ่งดินเสื่อมโทรมต้นไม้ตายยืนต้นเราก็เลยจับมือร้อยเรียงกันว่าทำยังไงถึงเป็นเรื่องของอนุรักษ์โลกสีเขียวพื้นที่สีเขียว ก็เชิญเขามาประชุมเชิญเขามาบอกเล่าเชิญเขามาทำ ซี เอส อาร์ สุดท้ายสุดท้ายจริงๆเลยได้จากกฟผ.บางปะกงขอวัสดุเหลือใช้อย่างกระเบื้องกับไม้เนี่ยมาเริ่มเฟสแรกก่อนธนาคารเฟสแรกเราสร้างพอสร้างปุ๊บเอาชาวบ้านมาคืนชีวิตให้แล้วให้พี่เลี้ยงคือให้กฟผ.มาให้ความรู้การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมการคืนชีวิตการรักธรรมชาติหลังจากมาพัฒนาได้เรื่องของธนาคารปูก็ต่อยอดเลยปลูกป่าปลูกป่ากันธนาคารปูเนี่ยคู่กันปลูกป่าสมบูรณ์ปีห้าหนึ่ง ห้าสองป่าเกิดกงกลางที่เราเห็นเนี่ยป่าปลูกทั้งหมดปลูกอย่างเดียวคือต้นกงกลางใบใหญ่ปัจจุบันนี้ถ้าทุกคนเดินเข้ามาเห็นต้นป่าจากแสมตะบูนตะบันหรือลำพูเกิดเองโดยธรรมชาตินะเราไม่ปลูกนี่แหละธรรมชาติฟื้นฟูกลับมาเราเดินหน้าทำก็เห็นใช้เวลาเป็นเกือบสิบปีด้านหลังของน้องน่ะคือธนาคารปูแสม เราเริ่มทำคืนชีวิตปูแสมสู่ธรรมชาติเมื่อปีห้าสามพอหน้าดินเลนสมบูรณ์คืนชีวิตปูแสมไม่น่าเชื่อปูแสมเยอะมากก่อนนี้ก็ต้องไประยองเขมรจันตาดเนี่ยเราจะต้องกินปูเพื่อนบ้านแต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้วปูแสมจะเยอะมากเขามาขายตลอดแต่เราต้องทำสัญญาใจกันว่าถ้าเจอไข่อย่าเอานะแต่ถ้าเจอปูลอกคราบนิ่มๆคืนไปก่อนถ้าเราทำแบบนี้ได้เราจะมีกินตลอดชีวิตตอนนั้นจนวันเนี้ยสะพานที่เราเห็นก็ได้จากกฟผ.ส่วนหนึ่งมาเสริมเติมต่อให้เราจากที่อดีตเราจะใช้ไม้ไม้กระบอกไม้ไผ่ไม้กระดาน แล้ววันนี้ก็ต้องบอกขอบพระคุณที่ว่าพอเราทำแล้วเขาให้เรารู้จักวิธีการทำยังไงให้มันยั่งยืน ตอนนี้ก็พัฒนาได้ไปถึงเรื่องของวิสาหกิจชุมชนให้ชาวบ้านมีรายได้เสริมแล้วก็ได้พี่กฟผ.นำมาเป็นครูสอนทำยังไงให้ผ่านอย.แชมพูเหงือกปลาหมอสบู่เหงือกปลาหมอและตะบูนตะบันเนี่ยมันจะมีตัวหนึ่งมาสกัดและทำเป็นที่มัดย้อมจากพี่อ่ะไม่มีความรู้เลยเรื่องพวกนี้ก็ภูมิใจอย่างหนึ่งที่เกิดมาเป็นคนบางปะกงเนาะแล้วกฟผ.บางปะกงอยู่ตรงนี้เขามาดูเขาสอนพาไปดูงานพาไปให้ความรู้หลายๆเรื่องราวสุดท้ายก็เลยมาเป็นที่บ้านปลาธนาคารปูเป็นแหล่งศึกษาดูงานเป็นแหล่งให้ความรู้เด็กและเยาวชนและคณาจารย์ทำณวันนี้สิบกว่าปีก็เรียนเชิญมาเที่ยวและเยี่ยมชมยินดีต้อนรับตลอดเวลาโทรหากันขอบพระคุณมากค่ะ